สำหรับริต้านะคะ มนุษย์แม่เนี่ยคือบทบาทที่ยากที่สุดในชีวิตค่ะ แม้จะมีความสุขนะคะ ที่ได้มองเจ้าตัวน้อยเติบโตขึ้นทุกๆวัน แต่มันก็เต็มไปด้วยความห่วงสารพัดเลยว่า เขาจะป่วยไหม เขาจะหลับได้ดีหรือเปล่า และใครน่ารักที่สุด ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ก็คือ บางทีเรามัวแต่ทำงานนะคะ จนไม่ได้มีเวลาในการดูแลเขามากพอนะคะ แล้วเมื่อเขาป่วย นี่แหละค่ะ สิ่งที่แม่กังวลที่สุดเลย ริต้าได้รู้ซึ้งถึงคำว่า ถึงจะมีเงินมากแค่ไหน ก็ซื้อสุขภาพลูกไม่ได้ค่ะ จากกวินที่อารมณ์ดีนะคะ ก็ต้องมานอนซึมบนเตียง ยอมรับเลยนะคะว่าเหมือนเราใจสลายจริงๆค่ะ ริต้าเลยคิดว่าเราต้องหาตัวช่วยค่ะ จึงได้ไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อตามหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับกวินค่ะ แล้ววันนี้นะคะริต้าได้เจอ Promom ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพรีเมียมสำหรับเด็กค่ะ ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่เคียงข้างคุณแม่ วิจัยโดยทีมแพทย์และนักโภชนาการเด็กโดยเฉพาะนะคะ เพื่อดูแลกวินไม่ให้ป่วยนะคะริต้าอยากจะสร้างภูมิคุ้มกันของลูกให้แข็งแรงเป็นอันดับแรกค่ะริต้าให้กวินทาน Multi Immu ยี่สิบสี่ Plus นะคะ ซึ่งมีสาร เอช เอ็ม โอ Elderberry Beta Glucan และ Immunobiotic ค่ะ ถึงจะเจอเชื้อโรคทุกวันนะคะ กวินก็จะยังแข็งแรงป่วยน้อยลงค่ะ หายเร็วขึ้น ภูมิแพ้ก็ลดลงไปด้วยค่ะ หลังจากภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งแล้วนะคะริต้าอยากจะดูแลกวินให้รอบด้านฉลาดสมวัยนะคะ ที่กวินตื่นมาสดใสความจำดีนะคะ เพราะ ดี เอช เอ Probio ไนน์ Plus ค่ะ ที่ช่วยบำรุงสมองครบทุกกลไกแบบ Dual Brain อุดมด้วย ดี เอช เอ และธาตุเหล็ก รวมถึงแซนเตียนีนที่ช่วยเพิ่มสมาธินะคะ แถมยังมี Brain Biotics ห้า สายพันธุ์เฉพาะนะคะ ที่ช่วยให้ลำไส้เนี่ยสร้างสารสื่อประสาทไปยังสมองค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในวัยกำลังโตนะคะริต้าอยากให้กวินเนี่ยสูงอย่างเต็มศักยภาพค่ะริต้าดูแลกวินด้วย Cal ดี เค ทู ซิก Plus นะคะ ที่มีแคลเซียม L-Threonate นะคะ ดูดซึมได้ดีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน ดี และ K ให้ร่างกายนำแคลเซียมไปใช้ได้เต็มที่นะคะ พร้อมกระตุ้น Growth Hormone ทำให้กวินเนี่ยสูงขึ้นได้อย่างเต็มที่เลยค่ะริต้าหมดห่วงเรื่องความสูงของกวินไปเลยค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ ว่าการเป็นแม่ของริต้าไม่เคยง่ายค่ะ แต่วันนี้ความเป็นแม่ของริต้าง่ายขึ้นค่ะ เพียงให้ลูกทาน สาม ตัวช่วยจาก Promom วันละซองนะคะ Promom ความทุ่มเทของคุณหมอหัวใจแม่ที่ทำให้ริต้ามั่นใจค่ะ